กลับไปในตอนที่ท่านอุมัรเสียชีวิตเนี่ย
ฮะ
ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตเนี่ยพี่น้องจำกันได้ไหมว่าท่านเองเนี่ยฝากฝังไว้แล้ว สั่งเสียไว้แล้วแล้วก็มีบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยถูกเสนอชื่อเนี่ย6 คน
อืม อือฮึ 6 คน
ซึ่งหนึ่งในนั้นคือท่านอุสมานบินอัฟฟานแล้วก็เป็นฉันทามติ
อุสมาน อืม
ก็คือเป็นมติเอกฉันท์
ครับ
ว่าเหมาะสมมากในการที่จะมาทำหน้าที่แต่ไอ้เรื่องราวที่ประหลาดที่ผมบอกว่าต้องแวะมาที่นี่เนี่ยพี่เต้ยเพราะว่าท่านเป็นคนขี้อาย
อ๋อ ครับ เออ
พูดน้อยไม่ได้เป็นคนที่จะมาบู๊แล้วก็มาแบบว่าชนกับบรรดาผู้คนต่างๆเนี่ยนะครับแต่ด้วยอัลกุรอานพี่เต้ยที่นักประวัติศาสตร์เขาได้วิเคราะห์เนี่ยว่าเพราะท่านผูกพันกับอัลกุรอานอัลกุรอานจึงเป็นปัจจัยในการช่วยเหลือให้ islam เนี่ยมันขจรกระจายไปไกลคือผู้นำที่อยู่กับอัลกุรอาน ท่านเองเนี่ยพี่เต้ยไม่มีใครในหมู่ซอฮาบะห์โดยเฉพาะระดับคอลิฟะห์ที่เป็นผู้นำนี่นะครับสามารถในการอ่านอัลกุรอานรอกอะห์เดียวได้ทั้งเล่มพี่เต้ย
ฮะ
รอกอะห์เดียวนะบันทึกในประวัติศาสตร์ว่าท่านอุสมานบินอัฟฟานคือคนนั้นท่านเองผูกพันกับอัลกุรอานถึงขั้นที่รอกอะห์เดียวนะไม่ใช่ละหมาด 2รอกอะห์นะไม่ใช่ละหมาดครั้งเดียวนะ
อา ไม่มีแบ่งนะ
รอกอะห์เดียวคือทั้งเล่มเลยแสดงว่าผมมานั่งคำนวณนะพี่เต้ยคนที่อ่านกุรอานไวๆเนี่ยจะจบเล่มได้เนี่ยเขาใช้เวลา
ทั้งเล่มเลย
6-7 ชั่วโมงนะ
นั่นน่ะสิ
เป็นขั้นต่ำนะ
อะฮะ
6-7 ชั่วโมงนะแสดงว่าท่านเองเนี่ยทั้งคืนแหละพี่เต้ยละหมาด2รอกอะห์ทั้งคืนนี่คือมิติของผู้นำที่มีความผูกพันกับอัลกุรอาน
โอ้โฮ